ผมคือใคร ผมคือ ARCsaberl0rdzTH นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Dead Trigger สองภาคหนึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่เล่นนะครับ เริ่มต้น ตรงนี้
แม่หมายเลขของทีมนี้เห็นชัดเหลือเกินป้องกันทั้งประเทศ
Dead Trigger สอง
เล่าถึงการแสดงที่เพิ่งผ่านไปหน่อยครับ พวกเราหวังว่าสิ่งที่พวกเราทุ่มเทกันมาตลอดระยะเวลาที่มีการฝึกซ้อม หวังว่าผู้ชมทั่วประเทศจะเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ทุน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 
พีเอส ดี ต่อไปนะครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าต้องมานั่งเป็นกรรมการ ผมเชื่อว่าคุณพัชรศรีนี่ลงมาแย่งเสื้อแล้ว
คือมันเกมยักษ์ใหญ่โคตรเลย ไปกันเถอะครับ
ดีมากนะคะ ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ้ค่ะ
เย
แล้วก็ทำให้วงการบาสเกตบอลนั้นเป็นที่จับตามองมากยิ่งขึ้น
มาช่างครับเป็นไงครับการแสดงของพวกเขา
ค่ะแล้วก็อย่างที่เราเห็นโชว์เมื่อกี้นี้เขาก็อุตส่าห์แบบว่าใส่นู่นนี่นั่น
คือภาคสองมันจะยิงอัตโนมัติหรือเปล่าผมก็จะไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ
คุณเน้นๆเลยนะกับการโดด ชูตบาสของคุณนะ
Dead Trigger สองแหลกแหลกแหลก แหลก
ต้องความต้อง
หอสองลำครับหอสองลำ
คุณแอบยิบกดโทรศัพท์บวชแล้วเหรอครับ
นี่คือตัวเอกใช่ไหม
กีฬามันมันแบบว่าให้เป็นเป็นโชว์ให้เรารู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็มีเรื่อง
Move area
เป็นกำลังใจให้
เย้ภาพสวยดีเหมือนกันนะครับ
และทีมเดียวที่คุณต้องถือ
เฮ้ยอ้าวเพื่อนนี่หว่านึกว่าซอมบี้โอ้ย
แล้วก็ทำได้
หน้าเหมือนซอมบี้มาก
แพ้ที่แล้วเยอะมากเลยนะฮะคือปีที่
อ้าวกูไปทางนู้นอีก
ต้องชื่นชมตรงที่
ใช่
การออกแบบโชว์แล้วก็การ
หาน้ำ
เข้ามาในโชว์ที่เป็นกีฬา
เพื่อเอาชีวิตรอดอ่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต่อไปคุณจะ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะ ขอใจช่วยนะครับโหวตได้ครับ ต้อง
อุ้ยหอตก
ผมจะเปิดเพลงอีกครั้งคุณผู้ชมทีมงานตัดสินครับทีมนะฮะ พี ที ที สองเจ็ด แล้วส่งมาที่ สี่ สาม เก้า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 เดี๋ยวนี้เลยครับ พี ที ที สองเจ็ด พี เอ ดี
อุ้ยซอมบี้ตัวใหญ่
และทีมต่อไปพวกเขาเป็นกลุ่มนักดนตรีที่ได้นำเพลงคลาสสิกมาสร้างความมหัศจรรย์ด้วยเสียงดนตรีของพวกเขา พี ที สองแปดที่แปดกัน
อุ้ยเร็วๆสิวะโอ้โห มาแล้ว
นะคะในรายการ Thailand Got Talent นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องดนตรีคลาสสิกเรารู้สึกว่ามันยังไม่แพร่หลายมากในเมืองไทยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า
เย้
เล่นเพลงป๊อปหรือว่าเพลงที่ทุกคนรู้จัก
โอ้ย
ที่ทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้
เครียดเลยทีเดียวนะครับ
อยากฟังอีกแต่ว่า
ไป
ว่าเขาจะทำอะไรต้องมีอะไรมาอีกแน่ๆคงจะมีคนที่ชอบแนวนี้ที่เป็นคลาสสิกผสมป๊อป
พวกเราทุกคนเนี่ยเล่นดนตรีกันมานานนะคะเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วมันก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่ง
อื ม
ที่เราจะเห็นนะแม่ตัวจริง
ในชีวิตเราไปแล้วมันเป็นเหมือนเพื่อนเราที่เราไปเจอมันเมื่อไหร่ก็ได้
Get out the underground ออกจากใต้ดินเหรอ
เป็นสิ่งที่
แม่
มาเดี๋ยวไอ้ซอมบี้ตาย
แม่ทำอะไรที่
ตายมึง
ตัวอยู่
รู้สึกว่า
ไหม
ใส่ใจเขาให้เขารู้สึกดีให้เขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำให้เขามีรอยยิ้มนะคะและ
สะบัดเลยสะบัดหลุด
เป็นเหมือนของ
What the hell is this?
แฟนๆมอบให้กับทุกๆคน
ฆ่าซอมบี้เหรอวะ
เอานี่ไง ห้องเดียวข้าแม่
ตายแล้วมึง
การเดือดร้อนค่ะคุณโจ๊กค่ะคุณโจ๊กฟองค่ะ แม่ค่ะหนูอยากได้ไอศครีมค่ะ
Glad to see you here.
ซับ
I've been stuck here for ages.
All right, let's roll.
เอาปินไม้หนู ไปกันเลย
Follow me. I know a shortcut.
Okay.
ทางลัดเหรอวะ
ไปในห้อง ค่ะ มีคนคูณแปดโอเคโอเค
ก็คือกูต้องเอาชีวิตรอดกับมันใช่ไหม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ยิงเลยสิวะ
Watch out!
จะไปในห้องก็เบื่อแย่แม่บอกให้ไปในห้องไม่ไป ทีละที่มันจะไปไม่ได้ห้อง
ยิงมากเลย ฮ่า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 
Damn! It's closed! Hold on!
No problem.
You ready for some trouble?
โอเคเป็นห้องห้องแม่จ๋าแม่หนูที่สอง
Come on.
All right, let's go. I wouldn't make it this far without you.
Oh, that was close.
โอ้ผ่านแล้วไป
ตื้อตื้อตื้อ
งึดเลย
แป๊บนึงนะ แม่โทรมาทำไม ฮัลโหลค่ะ
ไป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 
กลับบ้าน ไม่กลับเดี๋ยวก็โดนแม่ดุอีก ฟัง โอ้ ยังไม่ทำพูดอะไรเลยว่าจะกลับมาไม่ดุไม่ด่าด้วยลืม
โอ้ ย เดี๋ยว ไม่ซีรีส์มันจะจบวะ เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด โอ้ my fucking god
แม่อยากจะให้ แม่ คุณทำแบบนี้ แม่ก็คงใช่ว่า แม่เป็นเป็นคนกลับบ้านแล้วแม่ก็ไม่ดุด้วยนะ นี่เป็นคำโกหกทั้งเธอค่ะ
อ้าวชิปหาย
คุณลูกคุณเราจะไปเจอไป คุณเป็นคนที่ของเราใช่ไหมครับ เราต้องจะไปกันก่อนเลย เอ๊ะ ไม่ได้กัน แต่ถ้าลูกแจ้งตำรวจล่ะทำไง ถ้าลูกบอกว่าลูกเราจะไม่เกี่ยวกับครอบครัวนี้อีกแล้ว ทำไง ก็โดนจับผิดแต่เขาก็รู้คุณค่าเอง ถ้าคุณจะไม่รู้แล้วก็เสียเปล่า ใช่ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม่จะไม่ดุด่าอะไรทั้งนั้น ไปลูกไปพวกผมถึงจะกลับเรา ก็บอกตัวเอง แต่แม่ไม่ไปไหนจะเลยแล้ว ก็ไม่สนใจ ของเขาเนี่ย
ซอมบี้เต็มทางอะอย่าขวางทางเดินกู
เข้าใจเหลือเกินเรื่องของการแสดงที่เพิ่งผ่านไป
กลับบ้าน
อ้าว
เรื่องของมากนะคะที่สามารถ
เป็นความสุข จริงเลย
ขวางกูจัง
เข้าไปได้อย่างเครื่องบินคลาสสิก
จะบอกจะบอกให้
ของพวกเราให้มาโชว์นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
แปลกใหม่เป็นอะไรแปลกๆใหม่ๆขอบคุณแฟนๆทุกคนมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะมาจับ นี่จะจะบอกนะว่าจะมาจับแม่ ถ้ารู้แล้วก็ดีค่ะ
แม่เราก็ จำงานคุณกันนะครับ
จะ
เบอร์หนึ่งตกลงไม่ได้ถามมีโทรหาแม่เองก่อนเชิญครับ
คุณจับแล้วตามแบบนี้อยู่ ไม่เป็นไร
มันว่า advance มากนะครับ คือ
ถูกกลับไปเลยปะ
เทคโนโลยีเบเกอรี่แบบนี้
ดีกว่า
แบบผิดนิดเดียวก็เพี้ยนแล้ว ถ้ามันไม่มี เหล็กใส่แป้ง แถมยังมีอาจจะเจอซับซ้อนมากโดยที่ไม่ต้องมีสบัตเตอร์
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะศูนย์เก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
อันนี้ผมดูในแง่ของเบเกอรี่อย่างเดียวนะคุณก็เป๊ะแล้วนะ
แต่ผมโทรนะคะ ขอโทษค่ะมีตัวบุคคลไปค่ะ
เริ่ม มาว่าทำอะไร บนโชว์ได้
ผมจะรีบไปนะคะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้ดูนะครับบอกเลย
มันไม่จบเรื่องกันสักที เด็กตามจากตามที่
การแสดงของเราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีหรอก
ก้ไขทุกอย่างเลยจากตอนที่เราเคย
คุณตำรวจให้ไปเลยค่ะสองปีครึ่ง
เขาเดินไปมาได้ไหมในเดินไปเขาไม่มีทางนั่งเอาเลยตอนนี้
สองปีครึ่ง โดยไม่ต้องเรียนสถานีนะใช่ไหมครับ
เขาแก้ไขทุกอย่างที่เราบอกไปแต่ว่าข้อดีก็คือว่ามันดูเป็นเรื่องเป็นราวดีมันดูเป็นแบบเหมือนพวกคุณตั้งใจทำโชว์
โอ้ยตีน พี่ตีน โอ้ย
ระดับที่มัน ไม่เล่นเหมือนเด็กๆที่มี
เอ อกว่าจะผ่าน
เด็ก กันเนาะคือทุกคนดูตั้งใจมากและเชื่อว่านักดนตรีหรือคนที่ชอบฟังเพลงแนวนี้น่าจะเป็นกำลังใจให้พวกคุณโชคดีนะคะ
อยากได้ปืนดีๆตรงนั้นอ่ะ
คุณเบนชลาทิศครับ เอ่อพี่พี่เบนชอบที่ที่น้องๆคิดโชว์ออกมาได้หลุดออกมาจากกรอบเดิมๆที่ที่หลายๆคนพยายามจะ
ตำรวจจ๋า ฮัลโหลค่ะตำรวจสายดีใช่ไหมคะ
มาเลยดิ
ตาตื่นใจจนกระทั่งแล้วก็มันก็ดูคงคงจนกระทั่งตอนที่น้องๆเริ่มเดินติด
แม่ภูมิใจ ที่จะได้
แล้วมันแบบเฮ้ย
เป็นสามี
เขาเป็นพวกนี้ด้วย ก็ขอให้คุณฟังขอให้คุณผู้ชม ให้กำลังใจน้องๆในการโหวตนะครับ
คุณค่าแม่ผมไม่มีเลย
แม่จ๊ะ
แม่รู้เลยลูกมา
แม่ชอบไหมจ๊ะ
ชอบฝาหอยแต่หนูไม่ได้ชอบฝาหอย
ชอบตอนบิดตูดนั่นแหละ มันดูเป็นตัวเองดีแล้วหน้ามันก็ยิ้มขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมันคงทำให้
หนูไม่เจอเรา ตัวโนของกอริลลาตัวเล็กๆอ่ะ
ดนตรีคลาสสิกจับต้องได้เป็นสร้างมิติใหม่ของวงการเพลงคลาสสิกนะคะทำให้คนหลายๆคนฟังแล้วก็คล้อยตามแล้วก็อินไปกับคุณได้ขอบคุณ
ไม่ ไม่ใช่ตัว ฝาหอยฝาหอยไม่ใช่ฝาหอยก็คือฝาหอยอะไรไม่เห็นมีอะไร
โอเคครับพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันภาคสองครับ